สวัสดีครับ มื้อนี้มาหน้าบรรณธงอีกครับ มาเบิ่งนะครับ ผู้เฒ่าเอาข้าวมาหว่านนะครับ ให้ทั่วนะครับ จนทั่วไฮ่นา ทั่วนาแล้วนะครับ ทีแรกมันเหลืออยู่สามสี่ร่องทางพุ้นนะครับ บ่าย 3 วันเสาร์ที่ 6 ครับ บ่าย 3 ที่แดดเหลือเกิน บ่มีน้ำแล้วครับบัดนี้ ฝนทิ้งช่วงแล้ว ข้าวเหลือง ข้าวแอวอ่อนนะครับ พันธุ์ข้าวแอวอ่อน เริ่มเหลือง เป็นเขียวอ่อนนะครับ นะ มีฮอยมีน้ำอยู่ แต่ว่าทิ้งช่วงไปน้ำก็แห้งลงนะครับ ดอกหญ้านี่จะเป็นคักครับ หญ้าจนเป็นดอกแล้ว เพิ่นลอยมาหว่านนะครับ ช่วงวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ มื้อนี้ก็วันที่ 6 แล้วนะครับ เบิ่งว่าเป็นจั่งใดนะครับ เบิ่งตัวหว่านใหม่ ทีแรกมันเหลืออยู่นะครับ พอประมาณ รวมๆ แล้วก็เกือบไร่ประมาณนั้นครับ ไปเร็วนิดนึงครับ แดด <laughs> โอ้ เดี๋ยวไปไล่มาจากข้างใน โอ้ อาจสิบ่ถืกช่วงเวลาหรือจั่งใด เดี๋ยวไปไล่มา โอ้ย พุ้นนก นกมากินข้าว <laughs> เดี๋ยวไปไล่มาจากอันหม่องสุดท้าย สิไล่กว่า 2 ไร่พุ้นละครับ คันแม่น ทรายเลยครับ เป็นทรายเลย ดินทราย แกแดเลย เพิ่นว่าเพิ่นเน้นไฮ่นี่ไว้ ไฮ่สุดท้ายนี่ครับ เดี๋ยวเด้อ ไปเริ่มจากสุดท้ายเลย เข้าฮ่ม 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 เข้าฮ่มกัน สุดแดนอยู่หั่นนะครับ ไอ้ลวดหนามอยู่หั่น เห็นบ่ นี่ มันเหลือเศษน้อยๆ อยู่นี่ครับ น้อยๆ อยู่นี่ก็แม่น อันนี้ละ วางเสานี่ครับ เสาไฟนี่ กะหว่าน 30 นะครับ มื้อนี้วันที่ 6 ก็ได้ประมาณ 7 มื้อ เริ่มเข้าแล้ว เริ่มเกิดมาแน่แล้ว เริ่มเห็นหน่อยหนึ่งครับ แต่ว่านกว่าหั่น นกคือเข้ามาโพดแท้ เริ่มเห็นเป็นหย่อมๆ ขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวต้องเบิ่งใกล้ๆ เป็นเข็มขึ้นมาแล้วครับ เพิ่นว่าเพิ่นเน้นไฮ่นี่ เพิ่นว่า ไฮ่นี่ไฮ่เดียวคุหนึ่ง เพิ่นว่า เอาสิหนาแน่ เริ่มงอกขึ้นมาละนะครับ แต่ว่าส่วนบ่เกิดก็เป็นกองๆ อยู่ก็มี ก็ประมาณ เฮ็ดเพิ่มเข้ามาประมาณ 2 ไร่นะครับ คันแม่น โอ้ ฝั่งนี้ซุ่ม เกิดดีเลยครับนี่ ฝั่งนี้ ไอ้นี่เป็นคลอง คลองไอ้โรตารี่ <laughs> เห็นเป็นคลองไปเลยนะครับ เบิดฤดูกาลนี่ก็อาจสิเปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนตัวโรตารี่ เปลี่ยนใบมีดนะครับ บ่แม่นเปลี่ยนโรตารี่ เปลี่ยนใบมีด เฮ็ดจั่งใดสิเห็น เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ แทงขึ้นมาแล้ว ตัวนี้ซุ่มนี่เกิดดี เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ครับ นี่ โอ้ย บ่เห็นอยู่นี่ มันต้องใกล้แฮง ไฮ่นี่เกิดดีทั่วอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่จัด มันหน่อยแฮงนะครับ ประมาณเข็ม มันเหยียบมาแล้วบ่หั่น เกิดดี ซุ่ม นะครับ เดี๋ยวไล่ไป ตัวนี้หญ้าบ่ตายนะครับ นี่หญ้าบ่ทันตาย รับรองว่าใหญ่ก่อนเขาแน่นอนนะครับ สิขึ้นมาพึดเลย เดี๋ยวเบิ่งคักๆก่อน บ่ทันเห็นแท่งขึ้นมานะครับ แต่ว่ามีฮอยซุ่มๆอยู่ ตัวนี้บ่ชัด ว่าหั่นที่เพิ่นวัดอันนี้เพิ่นให้เน้นนะครับ เน้นให้นั่น ให้เบิ่งแหน่ เพิ่นว่าเพิ่นใส่ไปหนักกว่าหมู่แหน่ เพิ่นว่า เกิดอยู่ครับ เกิดพอได้เห็นอยู่ เนี่ย ไฮ่นี่ ไฮ่นี่คือบ่เห็นเลยบาด สู้หญ้าได้บ่นะครับ ก็มีซุ่มๆหน่อยหนึ่ง นี่มันเป็นทรายไปเลยครับ เม็ดน้อยเลย บ่ทันได้เห็นข้าว ไฮ่นี่ ไฮ่นี่ก็บ่เห็น แม่นหว่านหรือบ่หว่านไฮ่นี่ โอ้ มีเม็ดอยู่ครับ แต่ว่านกอยู่ไฮ่ใดว่าหั่น นกกลุ่มหนึ่ง เดี๋ยวให้เบิ่ง เป็นแถวที่บ่ถืกไฟไหม้นะครับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือประมาณสี่แถวนะครับ ไฟมาบ่ถึง ต่อออกไปหั่นใหม่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแถวครับ ห้าแถวที่เขาลัดไฟทัน บ่ถืกนะครับ ตัวนี้ซุ่มบาด ซุ่มเกิดบ่ เกิดห่างๆ นะครับ โอ้ ตัวนี้ซุ่มเป็นตาเกิดดี แต่ว่ามันหากะ 6 มื้อ 7 มื้อนะครับ อาจสิบ่ทันชัด แต่ว่าหญ้าก็บ่ตาย <laughs> ตัวนี้ชัดครับ <laughs> นี่ครับ หน้านี้ก็สิมีดอก NR นะครับ ต้น NR อยู่นี่ บ่เห็น เฮามาไวโพด <laughs> อีกจัก 4-5 มื้อครับ เฮามาเบิ่งจักวันที่ 10 นี่อาจสิเห็นชัดกว่านี้นะครับ ตัวนี้อาจสิพ้นมาแค่ข้อมือเดียวนะครับ ไฮ่นี้สิได้เห็นแน่นะครับ บางไฮ่บ่ทันเห็นเลย เอาไว้จัก อีกจักอาทิตย์หนึ่ง จั่งมาเบิ่งว่าเกิดบ่ มันบ่ขึ้นกล้องนะครับ นี่ ส่วนที่เฮ็ดใหม่นะครับ ฮอดล็อกนี่ แล้วก็มีนี่ ตัวนี้เกิดบ่ หญ้าติ หญ้าบ่ตาย ถือว่าหว่านถี่อยู่ครับ แต่ว่าบ่ทันได้เห็นพ้นขึ้นมาปานใด เอามาไวโพดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไล่เบิ่งพวกแอวอ่อน พวกหว่านก่อนประมาณเดือนหนึ่งครับ มีเดินๆ หน่อยหนึ่ง ฝนทิ้งช่วงแล้ว แดดจัดมา 2 มื้อนะครับ ต้นนี้ไฟมาฮอดบ่ บ่ฮอดนะครับ ต้นนี้ปีก่อนเป็นหน่วยหลายนะครับ นี่ แต่ว่าปีหว่างหั้น ปีนี้นั่นบ่เป็นนะครับ ปีนี้เป็นหน่อย ปีหลายปีหน่อย กำลังสิเพียงเข่าแล้วล่ะครับ ถ้าแต่น้ำมา พู้น หญ้าหรือข้าวละเป็นพุ่มอยู่พู้น สิเพียงแอวแล้ว เพียงกกขาละ แอวอ่อนนะครับ บ่ทันได้ฮู้ที่มาว่าเป็นหยังคือชื่อแอวอ่อน <laughs> เรียบร้อยนะครับนี่ ไฟเข้าไปฮอดแถวนี้นะครับ ไล่มาแต่พู้นทางล่างพู้นนะครับ แต่ฮ่องพู้น ไล่ขึ้นมา ไหม้ขึ้นมาเบิด หญ้าหวายนา ทั้งอยู่คันแท ทั้งอยู่ในไฮ่นานะครับ งามเบิด <laughs> เฮามาเทื่อก่อนน้ำขังนะครับ ว่ามันพอดีอยู่ ตอนนี้หายแล้วนะครับ ทิ้งช่วงแล้ว แนมไปก็สิมีต้นที่มียอดเขียวแหน่ ประปราย บ่มีก็มีนะครับ พวกบ่มีอยู่นำยอดก็อยู่ขึ้นมานำเหง้าก็มีนะครับ บ่ยอมตาย มันก็สู้พวกมัน นี่ครับ สีมันสิอ่อนๆ ครับ ถ้าเห็น ถ้าตามสายตานี่นะครับ สีมันคือข้าวอ่อนๆ ตองอ่อน ผู้เฒ่ามาม้างกอไผ่กอนั้นบ่ บ่ตายบ่ถืกไฟ เพิ่นว่าให้เอาออกนะครับ เอาออกสองสามเทื่อแล้ว มันก็ขึ้นมาใหม่คือเก่าครับ กอไผ่กอนั้นก็เลยบ่ได้ไปเบิ่งมัน อยู่ทางเข้าทางหน้า นี่ครับ นี่ หม่องมีน้ำก็สิ แต่ว่ามันแห้งไปแล้วครับ มีน้ำก็สิงามกว่าหมู่แน่ ต้องถ้าฝนเร่งๆ มาอีกจัก 3-4 มื้อนะครับ ตอนนี้น้ำต้องมาแล้ว <laughs> น้ำแห้งเบิดนะครับ ก็เป็นว่า 17 ไร่นี่ก็เต็มพื้นที่แล้วครับปีนี้ แอวอ่อนมักนาดินทรายก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับคำนี้ ผู้ให้พันธุ์ข้าวมาว่ามันมักนาดินทรายว่าซั่น ก็เกิดดีนะครับ เดี๋ยวเบิ่งปีแรกนี่สิเป็นจั่งใดสำหรับนาดินทราย แอวอ่อนนี่สิสู้หญ้าหวายนาได้บ่ <laughs> ต้นบักม่วงนะครับ เหลือรอดอยู่ ว่าแม่นสิบ่รอดไฟนะครับ ตัวนี้เกิดจากการเอาแก่นบักม่วงหลายๆ มาถิ่มไว้นะครับ มันเลยเกิดมาต้นหนึ่ง ก็เลยทนแน่นะครับ เขียดตะเอีย หญ้าเป็นหย่อมๆ นะครับ ขาดน้ำนี่หญ้าสิงามกว่าล่ะคิดว่า นี่ก็ไหม้เข้ามาฮอดพี้นะครับ ส่วนหนึ่งฮอดเสานี่ ส่วนหนึ่งก็ปลวกแล้วครับ ส่วนหนึ่งไฟ นี่คือเสาต้นนี้ปลวกนี่ สองต้นนี้นะครับ ก็ล้มลง นั่น กบกระโดดอยู่ครับ มีตัว มีตัว เฮามารอบก่อนนะครับ เพิ่นถืกแดดเพิ่นฮ้องพร้อมกัน เขียดตาเอะ นี่ครับ ยังเป็นสีอ่อนคือเก่า บ่ทันได้ถืกน้ำถืกปุ๋ยนะครับ เป็นสีอ่อนๆ ทางเกิดดีนี่ดีคักแล้วล่ะ ไอ้ที่เฮาอ้อมไปเทื่อก่อนนะครับ เฮาอ้อมลงไปฮอดลุ่ม แล้วก็ตัดออกไปหนทางนะครับ หน่อไม้บ่มีผู้มาเอาครับ ทางหน้านะ สูงสิเพียงเอวละนะครับ บ่มีผู้มาสับ นี่ครับ ก็ต้นที่ กอที่ว่าไฟลวกนะครับ ข้างล่างลวกเบิดแล้ว แต่ว่าข้างเทิงเขียวคือเก่านะครับ ทนทายาทแฮง เริ่มมีหน่อนะครับ มา เพิ่นก็ย้านเพิ่นตาย โอ้ หน่อใหญ่กะ มันบ่ใหญ่ มันสิเลี้ยวหลายกว่านะครับ สี่ห้าหน่อ เอาไว้อีกอาทิตย์หนึ่งพอดี <laughs> แต่ว่าก็บ่เก็บจักเทื่อนะครับ บ่สับเอาจักเทื่อ กระเจี๊ยบนี่ทนคักนะครับ เกิดเอง อ่ะ อยู่กันมาประมาณ 18 นาทีนะครับ แบบด่วนๆ แอวอ่อนนะครับ สิไล่มาจากข้างบนฮอดไฮ่นี่นะครับ แอวอ่อนเจอหญ้าแล้วบาดนี้ เจอหญ้าเต็มๆ ครับ แต่ว่าฝั่งซ้ายเฮานี่ ฝั่งซ้ายเฮาลงไปนี่ เป็นข้าวเจ้าทั้งเบิดครับบาดนี้ สิเป็นโตร้ายอีกบ่ คือผู้เฒ่าว่าบ่ ตอนเกิดนี่ดีดีนะครับ แต่ว่าตอนสิเอาผลนี่มีแนวโลด <laughs> ยังบ่ได้ถืกใจจักปีนะครับ ปู้นกระเจี๊ยบ พอแห้งปั๊บกระเจี๊ยบก็งามนะครับ ตรงนาอื่นนะครับ นาที่ปลูกข้าวโพดนะครับ คือนาทางโค้งโรงงานนะครับ ตอนแรกปลูกข้าวโพดแล้วบาดมาเอาข้าวโพดออกมาหว่านข้าว เจอปัญหาข้าวโพดเกิดมานำ บาดพอตัดข้าวโพดออก ตัดข้าวโพดออกแล้ว ตัดออกพร้อมข้าวนะครับ ข้าวก็ยาวอยู่ บ่แม่นปัญหาข้าวโพดครับ เป็นหญ้าอันนี้ครับ นี่ หญ้าแบบเดียวกันนี่ ไอ้คมๆ นี่ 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 หญ้าตัวนี้ครับ ขึ้นมาพอๆ กับข้าวเลยบาด หลังจากบ่แม่นข้าวโพดนะครับ ก็เป็นหญ้า จักเป็นแนวใดนะครับ บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดใส่นาอีกบ่นะครับ ปีหน้า หรือว่าสิเอามาใส่ข้าวโพดมักขี้ดินทรายนี่บ่นะครับ อาจสิเอามาลองใส่ทางพี้เบิ่ง แต่ว่าถ้าใส่นานี่ก็มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำครับ น้ำอาจสิบ่พอข้าวโพด พื้นที่หลายนะครับ แต่ว่าอาจสิลองเบิ่งจักไฮ่ คันพอได้ก็สิลองเบิ่ง โอ้ เหลือง เหลืองจนแดงเลยทางพุ้น เฮาสิไปดีบ่ อ้อมฮ่องไปดีบ่ <sighs> ลองตัดขึ้นไปหนทางเบิ่งครับ ข้าวกะพอประมาณ ไปแบบเร็วนะครับ โอ้ มีทีมงานเพิ่นมาหยัง ตรงกลางนี่ โอ้ คือเห็นแต่ขวยหยัง พาลงไปเบิ่งกันครับ ขวยขี้กระเดือนบ่ หม่องน้ำขังมาเป็นแนวนี้นะครับ ตรงนี้บ่มีข้าว ใหญ่พอสมควรครับ มีน้ำก็มาสามตรงนี้ อันนี้ครับสิใหญ่บาดนี้ สโหนบ่ หรือแม่นหยังนี่นะครับ กางออกสูงท่วมหัวนะครับ ตอนนี้ยังน้อย ยูคาครับ รอดจากไฟมา ตรงห้องครับ เอ้า <laughs> ครับ อันแม่เพิ่นหว่านข้าวสุดทางพุ้นครับ เพิ่นให้มาเบิ่ง มันอันนี้ยัง วัน 30 ครับ เพิ่นหว่านวันที่ 30 มาเบิ่งมันหากะเพียงส่ำเข็มนี่ โอ้ หากะได้ข้อมือหนึ่งนี่ครับ คือได้ตัดครับนั่น
ตัดให้มันแปนออกกันติ
อ๋อ
ช่างมันหกมันเหื่อ
<laughs>
มันอยู่กับที่ก็ได้เฮ็ดให้มันแปน ตัดแล้วก็สิสุมให้มันแปนติล่ะ
ครับ ครับ ทั้งพี่นี่ บ่แม่นผมก็ต้องตัดบ่
ตัดแฮงดีแล้ว
ครับ
มาเฮ็ดให้มันแปนก่อน
ครับ
พอแล้วตัดว่า มันแห้งแล้วก็สิมากวาด
ครับผม คันนะ อีกประมาณจักอาทิตย์หนึ่งพุ้นล่ะครับ จั่งสิเห็นเกิดดีบ่ดี <laughs> อันเพิ่น ตัวเพิ่นหว่านใหม่ โอ้ ตัวนี้เป็นบวกจั่งซี้เลยครับ น้ำแดงๆ เลย น้ำขี้ตม นะครับ พี่น้องเพิ่นตัดหญ้านะครับ เรียนรู้จากปีที่แล้วครับ ไฟลามมานะครับ ก็ป้องกันไว้ตั้งแต่ช่วงพี้เลย ตัดแล้วก็เผาเลยนะครับ บ่ปล่อยให้มันใหญ่ โอ้ มีหยังเด้อ ปลาอยู่บ่ครับ นาอยู่คนละฝั่งฮ่องนะครับ นี่ ตายแล้วก็ล้ม ล้มลงเนี่ย ถืกไฟนะครับ ไฟตายไปบางส่วน มันก็เกิดมาใหม่ หน่อไม้โดดๆ มีบ่ พวกเห็นแต่ก่อนคือบ่ รอบก่อนเฮามามันมีดอกไม้ก็เลยย่างวนไปเบิ่งนะครับ รอบนี้คือบ่มี เฮาบ่ลงเถอะ เดี๋ยวเบิ่งไปตามคูน เพราะว่าเฮาจั่งใดเฮาก็บ่สับอยู่แล้วนะครับ เห็นบ่ โอ้ ขวดแตก ขวดแตก ขยะเนี่ยครับ ก็มีคนมาถิ่มตามข้างทางแบบนี้นะครับ <laughs> ครับ สวัสดีครับ เพิ่นจำได้ครับ เคยให้เพิ่นมาดำนานะครับ ปีที่แรกดำเอา ข้าวนี่งามว่าซั่นนะครับ เพิ่นขี่รถกาย เพิ่นบีบแตรทักทาย <laughs> โอ้ย โอ้ย หน่อทางในนั่นคือผู้ใด เป็นตาสับเอาคักนะครับ แต่ว่าบ่มีผู้มา ผู้ใดเห็นนี่ก็มาสับเอาได้เลยนะครับ ผู้ใดที่กำลังเบิ่งอยู่ ส่ำสิแกงนี่พอได้นะครับ นี่ก็มี หักเอาได้เลยครับ ยาวแล้วแต่บ่ใหญ่ เข้ามารอบก่อนมีคนมาหาเห็ดเผาะอยู่หั่นนะครับ มันเป็นบา นี่ครับ แถวนี้บ่เห็น อ๋อ ก่อทางเข้า กำลังพ่นมาครับ โอ้ย ลูกสาวเอิ้นแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งหน่อใหญ่ครับ โอ้ย พุ่น สัตว์ขึ้นเทิงนะครับเนี่ย เดี๋ยวกะลูกสาวเอิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวถิ่มท้ายไปกับหน่อไม้นี่เลย ในกล่องมันใหญ่ปะ นี่ครับ เห็นฮอยไฟไหม้นะครับ นี่ ปึ๊บ นี่ใหญ่ๆ จังซี่เลย ตัวนี้ขึ้นมาเพียงเข่าแล้วครับ เข้ามารอบก่อน กำลังแทงขึ้นมา ก็คือเก่าครับ อีกอาทิตย์หนึ่งมาเบิ่งนี่คือสิพอดี <laughs> แต่ว่าก็บ่สับจักเทื่อ ไผเห็นอยู่ ไผกำลังเบิ่งนะครับ เดี๋ยว คาดว่าตอนบ่ายๆ นี่ก็สิไปลงแล้วครับ เย็นๆ นี่ก็สิไปลงแล้ว ไผเห็นก็มาสับเอาได้เลยนะครับ นะครับ ก่อนสิไป ก่อนสิจากลากะฝากกดติดตามให้นำแน่นะครับ กดติดตามให้เฮานำ ตอนนี้ใกล้รุ่นแฮงแล้วครับ ใกล้สิฮอด 1,000 แล้วนะครับ หลังจากเฮ็ดมาประมาณปีกว่าๆ นะครับ รุ่นหลาย ก็บ่ใกล้แฮงดอกนะครับ ได้ประมาณ 4 ใน 5 นะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวจักหน่อย มันติดทางนะครับ เดี๋ยวสิมีรถมา เดี๋ยวก็สิขอโตจากลาไปเลยนะครับ ย้ำอีกเทื่อว่าอย่าลืมกดติดตามให้นำครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ จากบรรณาทงเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ